เดี๋ยว
นะครับอันนี้ เอฟ ยี่สิบสอง ครับ เอฟ ยี่สิบสอง ครับกับตุนบินลพบุรี
ไปโชว์ ป่าขึ้นหน้าบิ๊กบะหมี่ มา
ดังจนคันหูอ่ะคันนี้ แสบแก้วหูอ่ะ ยี่สิบสอง
หงายท้องผ่านหน้าท่านประธานครับ
ครับนี่คือบินหงายท้องฮะ
ผ่านหน้าท่านประธานแล้วครับ
อ่า บินหงายท้องครับ
หงายท้องช้าหงายท้องช้าครับหงายท้องช้าหงายท้องเร็วได้ครับ
โชว์หน่อยนะครับเด็กคนมองเต็มเลย ตำตำตำ ว้า ไปแล้วครับ ใครบอกเครื่องบินไม่มีเกียร์ลำนี้มีครับ
นะ บินผ่านหน้าท่านประธานช้าไม่ลงนะเนี่ย เฮ้ย ลง ทันไหมเกียร์หลบเครื่องบินทันไหม ถ่ายทันไหมหลบเครื่องบิน
ทัน ทันเปล่า นี่อะไรกำลังฮอปลงครับ รับมือครับเดี๋ยวดูรับมือ
สวยงาม
ครับจบครับผ่าน